ประโยชน์ของกล้วยสุกมันก็ดีหลายอย่างครับ คนกินก็แซ่บก็หวานครับ คือกล้วย ของกล้วยกล้วย มันแซ่บอยู่แล้วครับ
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่เด้อครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับมื้อนี้ผมจะพามาชมเรื่องกล้วยครับมาเว้าเรื่องกล้วยให้ฟังครับ นี่ครับคือกล้วยกล้วยสุกครับ ประโยชน์ของกล้วยสุกมันก็ดีหลายอย่างครับ คนกินก็แซ่บก็หวานครับ คือกล้วย ของกล้วยกล้วย มันแซ่บอยู่แล้วครับ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งคือเปลือกกล้วยครับ มันก็มีประโยชน์ต่อต้นไม้พืชผักเฮาพืชผักผลไม้สวนครัวได้เบิดซุอย่างครับ เป็นปุ๋ยอีกชั้นหนึ่งครับปุ๋ยดีอีกชั้นหนึ่งแบบหนึ่งครับ นี่ครับคือเปลือกกล้วยครับ เปลือกกล้วยที่เรากิน กินเนื้อในมันแล้วครับ มันยังมีประโยชน์ครับ เก็บไว้อ่าผู้ใดเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็เอาเปลือกกล้วยงัวควายกินก็ดีอยู่คือกันครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมจะเอามาทำปุ๋ยครับ แต่ว่าเนื้อในมันเราบ่เอาก็ได้ครับ เอาแต่เฉพาะเปลือกครับ นี่ครับ เปลือกที่ผมกินแล้วครับเอามาซอยครับ ที่ทำปุ๋ย ปุ๋ยเร่งรากเร่งใบเร่งดอกเร่งผลครับ ร่วมกันอยู่ในอย่างเดียวครับ ใส่ดีได้ดีครับ แบบบ่เปลืองงบประมาณบ่ได้เสียเงิน แม้แต่บาทเดียวครับ ง่ายๆครับ แค่เอาเปลือกกล้วยมาซอยครับ ง่ายดีอีหลีครับ ประหยัดกับประหยัด คุณภาพดีเกินจะบรรยายครับ บ้านพี่น้องก็น่าจะมีกล้วย มีเปลือกกล้วย ทุกบ้านนะครับ อย่าถิ่มนะครับ เอามาทำประโยชน์ที่ทำเป็นปุ๋ยครับ ปุ๋ยดีอีกแบบหนึ่งครับ ผมเพิ่งเจอสูตรเปลือกกล้วย ซอยแล้วมันจะออกน้ำน้ำเปลือกกล้วยมันจะออกง่ายครับถ้าบ่ซอยมันก็ดีได้คือกันครับ แต่ว่าน้ำน้ำปุ๋ยจากเปลือกกล้วยมันก็จะบ่ออกเต็มที่ครับถ้าบ่ซอย คือมื้อนี้ผมเตรียมน้ำมาที่จะจะแช่เปลือกกล้วยคือ น้ำซาวข้าวครับ ภาษาไทยจะ เอิ้นน้ำซาวข้าวแต่ว่าภาษาอีสานว่า น้ำข้าวมาครับ มีทุกบ้านแหละครับ น้ำซาวข้าวมีทุกบ้าน เฮามา เป็นน้ำที่แช่เปลือกกล้วยครับนี่ครับ เปลือกกล้วยแช่ลงไปครับ ผมจะแช่ไว้ คืนหนึ่งครับ จึงจะเอาไป รดราด พืชผักผลไม้ ได้ทุก ทุกอย่าง พืช พืชผักผลไม้ทุกชนิดครับได้เบิดครับ เดี๋ยวมื้ออื่นจังมาเบิ่งนำกันครับ นี่นะครับน้ำเปลือกกล้วยที่ผมแช่ไว้ครับน้ำซาวข้าวครับ คือผมจะเอาไปทำ เป็นปุ๋ยครับ เป็นปุ๋ยอีก ชนิดหนึ่งครับปุ๋ยดีอีกแบบหนึ่ง คือเทใส่ น้ำใส่ถังครับ บ่ต้อง ใส่เปลือกมันก็ได้ครับ บ่ต้องกรองก็ได้เอาแบบง่ายๆ น้ำใส่ ลงถังเลย คือเป็นปุ๋ยบ่ได้เสียตังค์ครับ นี่ครับคือผมจะเอามา รดผักครับ แบบดีแบบหนึ่งครับปุ๋ยแบบ ประหยัดปุ๋ยบ่ได้ซื้อครับ บ่ได้เสียเงิน ใส่กับพืชผักได้ทุกชนิดครับ ได้ผลดีอีหลีครับ อยากให้พี่น้องเอาไปลองใส่เบิ่งครับ ครับ ครับผักหยังก็ใส่ได้ครับ พืชผักผลไม้ได้เบิดซุอย่างครับนี่คือผมใส่พริกครับ พริกมันบ่ทันได้เป็นหมากครับมันกำลังจะเป็นดอก ใส่ได้ ใส่ทั้ง ทั้งเปลือกกล้วยเลยครับใส่นำกันเป็นปุ๋ย ชั้นยอด อยากให้พี่น้องเอามาลองใส่เบิ่งครับอย่าสุถิ่มนะครับเปลือกกล้วย คือมีประโยชน์หลายครับ ทำให้ พืชผักผลไม้เฮา งามแบบบ่ได้เสียเงินครับ หามาใส่เบิ่ง เด้อครับถ้าพี่น้องมี ครับ คือ เงินบ่ได้เสีย ประโยชน์ที่ดีคือมันงามครับ ใช้แล้วงามครับ นี่ครับเปลือกมันก็ใส่นำกัน มันจะ ย่อยเป็นปุ๋ยไปอีก ครับหดให้เบิดเลย ใส่หลายแฮงดีครับ ถ้าพี่น้องมี ใส่ ทุกสามมื้อเจ็ดมื้อครับใส่เลยแล้วแต่ถ้ามีครับ แฮงดีแฮงงามครับ งามโดยที่บ่ได้เสียเงินครับแบบประหยัดครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและกดติดตามครับ คลิปหน้าผมจะหาเรื่องเล่าสาระดีๆมาฝากพี่น้องอีกต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่นะครับผมขอบคุณครับ